เมื่อกลุ่มอาสาสมัครต้องเผชิญกับความเร่าร้อนของความขัดแย้ง ในย่านสายไหมในเขตกรุงเทพมหานครมีเหตุการณ์เสียดสีรุนแรงเกิดขึ้น เมื่อกลุ่มอาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิรวมกันอยู่ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มอปพรสายไหมที่บุกปั๊มน้ำมันเพื่อล้มหัว และรุมตื้บพวกเขาเผชิญกับการเตะและการโจมตีที่ทำให้บาดเจ็บอย่างรุนแรง เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก่อนที่อาสาสมัครจะได้เข้าไปช่วยเหลือกลุ่มนักกีฬาสัมพันธมิตรก็บุกเข้าไปทำร้ายอาสาสมัคร ผลการโจมตีทำให้มีผู้บาดเจ็บมากกว่า สามสิบ คน โดยบางคนได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง ซึ่งต้องนำส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเพื่อรักษาอุบัติการณ์ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลมาจากการอ้างว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในซอยพหลโยธิน ห้าเศษสี่ส่วนหนึ่งระหว่างอาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิรวมกันอยู่กับอปพรสายไหม ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่บางกลุ่ม หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจเข้ามาในสถานที่เพื่อแก้ไขสถานการณ์และกลุ่มผู้ก่อเหตุ ก็ได้หลบหนีไปในขณะเดียวกันอาสาสมัคร มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้รับการโจมตีอีกครั้ง โดยมีผู้ใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาในทิศทางของพวกเขา ซึ่งทำให้เกิดความตื่นตระหนกและความสับสนในสถานการณ์ โชคดีที่ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมในที่สุด แต่ยังมีผู้บาดเจ็บ จากอาสาสมัคร มูลนิธิรวมกันอยู่ ซึ่งได้รับการนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี การเหตุการณ์นี้เป็นการแสดงถึงความเสี่ยงที่อาสาสมัคร มูลนิธิรวมกันอยู่ต้องเผชิญหน้าในการให้บริการแก่สังคม และเป็นการเตือนภัยในการปฏิบัติงานของพวกเขาในอนาคต